คัน และเชื่อได้ว่า เป็นรถที่ หายาก ในสภาพที่ ถือว่า ในรุ่นเดียวกัน คันนี้น่าจะอยู่ในลำดับต้นๆ ต้องบอกอย่างนั้นเลยครับเพราะว่าคันนี้ VX 100 เบนซิน ได้มาก็จะเป็นหม้อน้ำปีเนียมหม้อน้ำเหล็กว่าไป และก็ จุดขายที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ตุ้ม นะครับไฮดรอลิก อันนี้เปลี่ยนมาใหม่ ทั้งระบบ นะครับเปลี่ยนมาใหม่ทั้งระบบใช้งานอีกยาวๆ ภายในผมให้ดูไปดูที่ภายในก่อนว่าคันนี้ผมกล้าขาย1.2 ล้าน เพราะเหมือนที่ผมบอกในต้นคลิปแล้วว่าหาสภาพสวยกว่านี้ยากในรถ VX 100 อายุ 20 ปี นะใน สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้ผมเอา SUV ไซส์ใหญ่ สวยๆ มาฝาก FC นะครับอีกหนึ่งคัน และเชื่อได้ว่า เป็นรถที่ หายาก ในสภาพที่ ถือว่า ในรุ่นเดียวกัน คันนี้น่าจะอยู่ในลำดับต้นๆ ต้องบอกอย่างนั้นเลยครับเพราะว่าคันนี้ VX 100 เบนซิน ผมกล้าขาย1.2 ล้านแสดงว่ามันต้องมีจุดขายจุดดีจุดเด่นที่แตกต่างจากรุ่นเดียวกันอย่างแน่นอนนะครับวันนี้เรามาชมกันว่า Land Cruiser VX 100 4.7 V8 เดิมๆ ไม่เคยดมแก๊ส สภาพสีขาวเก็บงานมาให้ลง BF มาให้เรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างว่า ทำไมผมถึงกล้าขาย1.2 ล้าน นะให้มาดูกัน ก่อนอื่นผมก็ต้องแนะนำในเรื่องของ ด้านหน้าก่อนก็คือเครื่องยนต์ก่อน เพราะว่าหลายคน ต้องถามอยู่แล้วว่าเบนซิน 4.7 2 UZ FE เนี่ย ถ้าติดแก๊สมามันจะเสียราคา อันนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ แต่คนที่ซื้อรถกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ ไม่ต้องอะไรว่าเขาจะไม่พูดถึงเรื่องว่า กินน้ำมันมากไหมนะครับ ลืมเรื่องประหยัดไปความหมายมานั้นนะครับ นี่คือ บล็อกเครื่องเดิมๆนะครับบล็อกเครื่องเดิมๆ V8 4,700 cc นะครับหรือว่า 4663 สำหรับคนที่ ต้องการดูห้องเครื่องนี่คือ ไม่มีการดมแก๊สนะครับไม่มีการดมแก๊ส โครงสร้างเดิมนะครับโครงสร้างเดิมสีผมเก็บมาให้แล้วบางส่วนนะครับแต่ไม่เคยตีอาบนะครับแต่ไม่เคยตีอาบสีเก็บไปเป็นบางจุดกันชนหน้ากันชนหลังรอยขีดข่วนมีเก็บมาบ้างนะครับมีเก็บมาบ้างแต่จะให้ดูคือคันนี้เนี่ยเดิมเดิมแม้กระทั่งหม้อน้ำ นะครับเดิมแม้กระทั่งหม้อน้ำ ที่เป็นพลาสติกจากโรงงาน เพราะปกติแล้ว V100 ส่วนใหญ่คือรถอายุ 20 ปี รถผมบางคันที่ได้มาก็จะเป็นหม้อน้ำปีเนียมหม้อน้ำเหล็กว่าไป และก็ จุดขายที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ตุ้ม นะครับไฮดรอลิก อันนี้เปลี่ยนมาใหม่ ทั้งระบบ นะครับเปลี่ยนมาใหม่ทั้งระบบใช้งานอีกยาวๆนะครับรับประกัน 1 ปีเต็ม นะเพราะว่าเปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนใหม่ไม่ใช่ของซ่อมไม่ใช่ของถอดนี่คือ จุดขาย หลักๆก็คือบล็อกเครื่องยนต์เดิมๆไม่ดมแก๊สนะครับช่วงล่างตุ้มเปลี่ยนมาใหม่ นะแล้ว ต้องบอกว่าอย่างนี้ ส่วนใหญ่ที่ผมได้มาขายนะครับส่วนใหญ่ที่ผมได้มาขายก็จะเป็นตัวเก่านะครับก็จะเป็นตัวเก่าพวกปี 99 ปี 2000 ตัวที่เป็นตัว4เกียร์นะตัวที่เป็นตัว4เกียร์แต่ผมก็เพิ่งได้มานี่แหละในรอบหลายปีเลยที่ผมได้ตัว5เกียร์มาขายนะครับหรือว่า5 speed เกียร์หยักมาขายก็คือคันนี้ ออกมาก็พร้อมกันปี 2003 2004 ออกมาพร้อมๆกับตัว Night View นะแต่ว่ารถสีนี้รุ่นนี้สภาพกิฟอย่างนี้ก็คือรถที่เข้ามาประจำการรับราชการในเมืองไทยนะครับแต่ถ้าใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมที่สามารถพูดส่วนตัวได้ก็ ขอเพิ่มเติมได้นะครับแต่ออกสื่อไม่ควรนะครับออกสื่อไม่ควร นี่คือ ด้านหน้ากิ่วหน้าด้านหน้า คือเป็นรถ part เดิมทั้งหมดยังไม่มีการไปตกแต่งไปยกอะไรเพิ่มนอกจากยาง BF ที่ผมใส่ให้มาเพราะว่าสไตล์ของมงคลคาคือ ถ้าสไตล์แนว 4x4 BF Goodrich ต้องมานะครับ BF Goodrich ต้องมาตัวนี้เป็น 265 65 18 นะ คือไม่รู้อะรถสไตล์ SUV คือพอได้ BF เข้าไป SUV 4x4 ได้ BF เข้าไปนี่คือความหล่อจะคูณ2อันนี้ผมรู้สึกอย่างนั้นนะเพราะว่าเราแต่งรถเป็นประจำเพราะว่า BF เส้นหนึ่งก็เป็นหมื่นนะครับ 9,500 ถึง 11,000 ประมาณนั้นนะครับแล้วแต่ช่วงราคาถูกแพงแต่ BF ต้องสั่ง นะ ภายใน ผมให้ดูไปดูที่ภายในก่อนว่าคันนี้ผมกล้าขาย1.2 ล้าน เพราะเหมือนที่ผมบอกตั้งต้นคลิปแล้วว่าหาสภาพสวยกว่านี้ยากในรถ VX 100 อายุ 20 ปี นะในรถ VX 100 อายุ 20 ปีนะครับเป็นเกียร์หยักแล้วเกียร์หยักคือเกียร์5 speed นะครับเป็นเกียร์5 speed นอกจากสภาพที่กิฟแล้วคันนี้ผมบอกเลยว่าใช้น้อยมากนะครับใช้น้อยมาก ถ้าอยากรู้ว่าเหตุผลว่าใช้น้อย คืออะไรเดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์นะครับไมล์อยู่ 138,000 กิโล 138,000 กิโล ระบบไฟหน้าปัดสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับระบบ High Control ที่เป็นตุ้มนะครับ High End Low ใช้งานปกติได้สมบูรณ์หมดทุกอย่าง นะใช้ในปกติสมบูรณ์หมดทุกอย่าง ใครที่ชอบ feeling ขับดีขับนิ่มขับสนุกแรงสั่งได้ ในเครื่อง V8 235 แรงม้านะครับ แล้วก็ขับสนุกกว่าเดิมคือ เพิ่มจาก 4 speed เป็น 5 speed นี่คือ ความสวยนะครับนี่คือความสวยผมจะให้ดูตรง พวกผ้าหลังคาพวกแผงประตูเนี่ยนะฮะให้ถ่ายดูให้ดูรายละเอียดเลยว่า ผมกล้าขายคันนี้ต้องบอกว่าราคาผมนี่อยู่บนสุดของรุ่นนี้นะ ผมไม่ได้บอกว่าผมขายถูกนะคันนี้ผมไม่ได้บอกว่าผมขายถูกแต่ผมอยากจะให้ชมความสวย และก็แน่นอน รถมือเดียวแน่นอนนะครับมือเดียวแน่นอนนะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมหลังไมค์ได้นะครับแล้วผมจะบอกว่าเป็นรถใครนะออกสื่อไม่ควรอย่างยิ่งนะครับด้วยประการทั้งปวงแต่ผมสามารถ confirm ให้ดูในเรื่องของความสวยได้นะครับเบาะคู่หน้าอาจจะมีเก็บปีกเบาะมาบ้างแต่คู่หลังนี่คือหนังแท้เดิมๆนะครับหนังแท้เดิมๆโรงงาน นะครับหนังแท้เดิมโรงงานนี่คือให้ดูผ้าหลังคาพวกภายในไม่มีช้ำนะครับปกติเนี่ย VX 100ที่ผมได้มาส่วนใหญ่พวกช่องแอร์แถว2แถว3เนี่ยกรอบหมด แต่คันนี้ถือว่าใช้ได้ นะครับอาจจะมีตำหนิรอยขีดข่วนมีบ้างนะครับมีบ้าง นะเราบอกว่ารถ20 ปีไม่มีตำหนิเลยนี่อันนี้เป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้ อันนี้คือเครื่องยนต์ติดอยู่นะครับสตาร์ทเครื่องนิ่มๆ เครื่องยนต์ติดอยู่แต่ว่านิ่มๆไม่มีสั่นไม่มีคลอน นะครับไม่มีสั่นไม่มีคลอนเพราะว่า <coughs> พวกเครื่องระบบเครื่องยนต์ต่างๆยังสมบูรณ์ พูดง่ายๆคือไม่เคยติดแก๊สนั่นแหละมันก็เลยแบบไม่สั่นไม่พวกบ่าเบาพวกอะไรไม่สึกนะครับนะ ก็ไม่ได้มีสภาพนี้มาให้ดูบ่อยๆนะครับ ให้ดูด้านหลัง เนี่ย ความ สวยความสะอาดภายในนะครับความสมบูรณ์ของระบบไฟที่ผมบอกคือช่องแอร์ปกติผมได้มาเนี่ยชอบหักชอบหลุด อันนี้คือ สภาพที่เชื่อได้ว่า FC ของ VX 100 5 Speed ปี 47 หรือว่าปี 2004 คันนี้ ใฝ่ฝันอยากจะเก็บเป็น rare item มีในครอบครอง นะรถแบบนี้ประวัติอย่างนี้ไม่ได้มีหลุดออกมาบ่อยๆนะครับไม่ได้มีหลุดออกมาให้รีวิวบ่อยๆ เพราะไม่ใช่รถบ้านไม่ใช่รถบุคคลธรรมดาพูดง่ายๆนะครับไม่ใช่รถบ้านไม่ใช่รถบุคคลธรรมดาไม่ได้มีสภาพนี้หลุดออกมาให้ดูกันบ่อยๆผมกล้าพูดได้เลยว่านี่คือ rare item สภาพที่หาได้ยากอย่างแท้จริง นะและผมไม่ได้ขายถูกอย่างแน่นอนคันนี้แต่รถจัดไฟแนนซ์ได้ปกติ เพราะว่าคันนี้รถปี 04 นะครับปี 47 สามารถจัดเข้าไฟแนนซ์ได้ปกตินะครับนี่คือข้อดีเขาเลยคือบางคันรถปี 97 98 99 2000 บางทีผมอาจจะหาที่จัดยาก แต่คันนี้ผมเช็คกับไฟแนนซ์แล้วว่าท่านซื้อสดได้ ซื้อผ่อนดีมีคันเก่าที่อยากจะ turn ก็คุยกันได้นะครับก็คุยกันได้นี่คือ detail ในเรื่องของถามว่าโอเคเราไปดูพูดถึงจุดขายจุดดีกันหมดละเราไปดูจุดที่มีตำหนิกันบ้างนะครับที่อาจจะยังไม่ได้เก็บได้สมบูรณ์นะครับมีริ้วรอยขีดข่วนที่ผมบอกเล็กๆน้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆนะก็จะมีจุดที่เป็นตำหนิก็คือ นิดหน่อยนะครับก็คือจุดที่เคยจอดติดตั้งวอนะครับแต่ต้องบอกให้ละเอียดนิดนึงนะครับนิดเดียวนะครับไม่ได้มีอะไรช้ำนะครับเพียงแต่ว่าแต่เป็นรอยอะไรหรือเปล่ารอยตะปูหรือเปล่าไม่ใช่คือเป็นการติดตั้ง วอวิทยุสื่อสารนะครับเพราะรถพวกนี้ส่วนใหญ่คือเป็นรถ ที่ใช้แบบ ลุยออฟโรดต้องมาทัวร์ลง touring ประมาณนี้นะครับออกไปท่องเที่ยวเลยว่าใช้ในภารกิจประมาณนี้ก็จะมีวอแดงวอดำสำหรับสื่อสารเนี่ย ผมไม่ดูนะว่าอันนี้ผมไม่ได้เก็บใหม่นะไม่มีเวลาเก็บขนาดนั้น ให้ดูที่พักแขนแผงประตูลายไม้ นะครับกระจกเป็นออโต้เมื่อ 20 ปีที่แล้วอ่ะ <laughs> คือความสวยความเนียนความประณีตความสะอาดคันนี้ และตอนนี้เครื่องยนต์ติดอยู่นะฮะ แล้วตอนนี้เครื่องยนต์ติดอยู่แทบไม่ได้ยินเสียงเลย นะครับแทบไม่ได้ยินเสียง เป็นยังไงคุณผู้ชม สมการรอคอยไหมครับสำหรับคนที่ ไม่ได้เห็น VX 105 Speed มานานนะครับผมเองก็ เพิ่งได้มานะครับเอางี้ดีกว่าเอาเลขสวยๆเมื่อกี้1.2 ล้านมาดูกลมไปนะครับเอาเลขสวยๆสไตล์ผมเหมือนเดิม1199นะครับ1199 1,000ไว้เติมน้ำมัน 1199 1,199,000 บาท คันนี้ใครอยากเป็นเจ้าของ สวยประวัติดี คมชัด ทั้งสภาพ ราคา body เลขไมล์ จบครบที่สำคัญ จุดที่เป็นข้อด้อยว่าขับไปตุ่มจะเสียหรือเปล่าอันนี้เปลี่ยนมาใหม่ทั้งเซ็ตหมดไปเกือบ 200,000 นะครับหมดไปเกือบ 200,000 รับประกัน1 ปี รับรองว่าพอใจอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ FC ผมมีแค่คันเดียว ผมมีแค่คันเดียวอยากจะได้ประวัติเพิ่มเติมต้องหลังไมค์ นะครับอยากจะได้ประวัติเพิ่มเติมต้องหลังไมค์ นะ084 036 9999 084 036 9999 โทรมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน เพราะ สภาพอย่างนี้ผมไม่สามารถหามาให้ท่านได้อีกแล้ว นะครับสภาพอย่างนี้ผมไม่สามารถรับปากว่าหามาได้อีก ไม่รู้ว่าอีกกี่ปีเพราะนี่คือคันนี้คือคันแรกในรอบประมาณ3 ปี นะครับต่อจากคันก่อนแต่คันก่อนเป็นดีเซล ขายไป1.8 ล้านอะคันนั้น <laughs> คันนี้เป็นเบนซินก็ราคาก็ drop ลงมาหน่อยนะครับฝากไว้อีกหนึ่งคันสำหรับ Land Cruiser VX 100นะ 4.7 V8 ปี 2004 คันนี้ 1,199,000 บาทส.ศักดาฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ Subscribe กดไลค์คอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาฝากแชร์ด้วยเพราะว่าไม่ค่อยได้มารีวิวรถ SUV ไซส์ใหญ่แบบนี้นานแล้วนะครับก็ขออนุญาตจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวมีคันใหม่จะมาเล่าให้ฟังสำหรับคันนี้โทรก่อนมีสิทธิ์ก่อนสวัสดีครับ